นักศึกษาม.ชินวัตร รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ท่านดร.ไพฑูรย์ ท่านดร.เก่ง ดร.อลงกรณ์และดร.วีรชาติและสุดท้ายคนสวยของเราดร.กัญญานันท์ แล้วก็ท่านดร.สส สหรัฐมืดเลยหน้า ทางนี้จะได้เห็นหน้าชัดหน่อยอ๋อแล้วก็ท่านดร.ประทับใจ และท่านดร.พรสถิต มาไกลครับโคราชนครพนม ท่านดร.สุวรรณรัตน์ ท่านดร.เทพมงคล ท่านดร.สมพงษ์ ท่านดร.บดินทร์ สุดหล่อของเราครับ แล้วก็ท่าน ดาบเอกฤทธิ์โอ้โหมืดเลยหน้าเนี่ย ทางนี้ครับอ๋อนี่คนหล่อของเราดาบและสามคน ท่านหมวดไพฑูรย์ ท่านผอ.วิไลพร
มันจะเข้ากลุ่มไลน์กลุ่มแรกมันต้องมีเบอร์โทรศัพท์ก่อนถ้าไม่เบอร์โทรศัพท์มันเข้าไม่ได้
ดาบปุ๊ ท่านดร.ชัยนรงค์ ทางนี้ท่านดร.ชัยนรงค์ แล้วสุดท้ายก็ ดร.กิต
ความเร็ว